ครับก็ขอสวัสดีสมาชิกมวยหูแฮปปี้มวยไทย สมาชิกกลุ่มลายเสียงทุกกลุ่ม และก็ท่านผู้ติดตามช่อง YouTube มวยหูแฮปปี้มวยไทยทุกท่านนะครับ วันนี้วันที่ 22 มีนาคม 2568 ผมมวยหูแฮปปี้มวยไทย มาฟันธงหลังชั่งรายการมวยศึกเจ้ามวยไทย ซึ่งจะทำการแข่งขันที่ เวทีมวยสยามอ้อมน้อยถ่ายทอดทางช่อง 3 เวลาประมาณสักเที่ยง 20 นาทีนะครับแต่เป็นการฟันธงหลังชั่งหลังจากที่นักมวยชั่งน้ำหนักเสร็จกันเรียบร้อยแล้วนะครับแต่สำหรับมวยช่อง 3 ก็มีมวยเปลี่ยน 1 คู่นะเป็นการเปลี่ยนทั้งคู่นะครับเปลี่ยนทั้งคู่นะก็เอายกมาชกกันนะครับไม่เป็นมวยเปลี่ยนทั้งคู่ครับนะเปลี่ยนทั้งคู่ยกไม่ได้ยกมาชกก็คือยังไม่มีรายการด้วยกันทั้งคู่นะครับ สำหรับท่านใดที่ยังไม่มีตัวช่วยครับเดินเข้าตู้แล้วดูว่ายังสู้เขาไม่ค่อยได้ครับถ้าชอบมวยหูที่พากย์มวยเพียงอย่างเดียวแล้วก็พากย์เพียงคนเดียวด้วยนะครับของผมนี่พากย์เองทั้งหมดนะก็จะพากย์สัปดาห์ละ6ช่องก็คือพากย์เฉพาะเสาร์อาทิตย์เท่านั้นนะครับนะช่องวันธรรมดานี่ผมไม่พากย์เพราะว่าเราไปสู้พักยกยากครับแต่ถ้าเกิดว่าเสาร์อาทิตย์นี่เราสู้ได้เพราะว่าในเวทีนั้นมีคนเยอะนะครับนะก็ดูว่าเสาร์อาทิตย์ของผมนี่จะไม่ค่อยเสียเปรียบใครอย่างแน่นอนนะครับนะผมเองก็พากย์มวยในเวทีทั้ง3ช่องเลยนะวันนี้ทุกคู่ทุกช่องก็จะพากย์ในเวทีทั้งหมดด้วยนะครับแล้วก็มวยหู VIP พกเครื่องเข้าเวทีให้จริงๆนะครับนะก็ ฟังเฉพาะช่อง 3 ช่องเดียววันนี้ก็คิดเพียง100 เดียวนะครับนะช่อง 3 นี่การันตีว่าผมพากย์ให้มันแน่นอนนะข้อมูลมวยนี่ถือว่าละเอียดยิบในทุกประเด็นเลยในทุกประเด็นนะครับนะก็ผลงานที่ผ่านมาก็ถือว่า มีความสุขกันไปทุกสัปดาห์นะครับนะทุกวันเสาร์เลยนะครับนะก็สนใจก็โทรไปสมัครครับ 0827511988 0827511988 นะครับนะชอบแบบไหนอย่างไรนะจะสมัครลายเสียง VIP ซึ่งพกเครื่องเข้าเวทีไม่เป็นสองรองใครอย่างแน่นอนนะครับการันตีว่าไวแน่นอนนะครับนะเพราะว่ามวยหูที่พากย์อยู่ที่บ้านนี่ยังสู้ไม่ได้เลยนะกับลายเสียงผมเนี่ยมีการเทียบกันแล้วนะครับนะเพราะฉะนั้นการที่ พกเครื่องเข้าเวทีมันจะไวจริงๆเพราะไม่ต้องเสียเวลาวิ่งไปผ่านสายให้เสียเวลาอย่างใดนะครับนะ 0827511988 ครับนะสนใจแบบไหนอย่างไรก็โทรไปสมัครกันได้เลยนะครับนะก็สมัครกันให้ไวครับนะก็ของผมนี่เครื่องนี่จะเต็มตลอดนะครับแล้วก็สำหรับวันพรุ่งนี้ช่อง 7 หลังจากที่นักมวยช่อง 7 ชั่งน้ำหนักเสร็จผมเองก็จะฟันธงหลังชั่งช่อง 7 ให้อีกครั้งหนึ่งนะครับนะข้อมูลรายละเอียดการชั่งน้ำหนักนี่จะละเอียดยิบในทุกประเด็นเช่นกันนะครับนะใครอยากจะฟังช่อง 7 VIP พกเครื่องเข้าเวทีก็คิด150 บาทก็สามารถโทรไปสมัครจองเครื่องกันได้เลยก็เต็มกันทุกสัปดาห์นะครับ ก็มาว่ากันที่มวยคู่ที่1ครับเป็นการฟันธงหลังชั่งครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของสายแดงเพชรธันวาอีเกิลมวยไทยพระตั้งกับฝ่ายนวลเพชรนาคาลูกเจ้าแม่สายวารีมวยคู่นี้ชกกันพิกัดน้ำหนัก115 ปอนด์นะครับนะสำหรับทางด้านฝ่ายแดงก็มาชั่งได้ 115นะครับนะชั่งได้115นะครับนะชั่งได้ 115.6 นะครับแล้วก็ไปลดไปลดมานี่ก็มาลดขาดชั่งได้ 114.4 นะครับ 114.4 นะในกระดานนี้จะเขียน อาจจะไม่ใช่นะครับนะแต่ว่าข้อมูลของผมนี่บอกได้เลยว่าเป็นข้อมูลที่จริงที่สุดนะครับนะพูดเฉพาะที่รู้ไม่รู้ไม่พูดนะครับทางด้านของ ฝ่ายแดงก็มาชั่งจริงหลังจากไปลดมานี่ก็ชั่งเหลือ 114.4 ขาดไป 0.6 นะครับส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเพชรนาคาหรือภาษาไวรีก็มา 114.8 นะครับเป็นพิกัดน้ำหนักนี่ น้ำหนักนี่ทางด้านของฝ่ายมันจะได้เปรียบเล็กน้อยนะครับสำหรับทางด้านของฝ่ายแดงเพชรธันวาก็อายุ 22 ปี 165 เซนจากจังหวัดพังงานะกระดูกมวยก็ประมาณสัก5ไฟซ้อมอยู่ที่อีเกิลมวยไทยภูเก็ตครับไป 55 กิโลกรัมเวทชกประจำก็ประมาณสัก 113 114 ปอนด์ปี 67-68 นี่ปี 67-68 นี่ชกไปแล้ว 3 ครั้งก็ชนะ 2 แพ้ 1 ชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดใน20 ครั้งน็อกคู่ชก 5 ครั้งเป็นการน็อกในยกที่ 2 3 4 และก็เคยแพ้น็อก 1 ครั้งในยกที่2นะครับเคยชกที่ช่อง 3 มาแล้ว 3 ครั้งก็ชนะ 2 แล้วก็แพ้ 1 ครั้งนะครับแล้วก็เป็นมวยขวาครับร่างสูงยาวดูว่าจะอาจจะเสียเปรียบเพียงชกเล็กน้อยครับทรงมวยก็ฝีมือบุบนเข่าในครับลูกก็เก็บการมุดทำได้ดีมีทนอกเป็นทนายชกวงนอกวงในก็ดูว่าจะเก่งใกล้เคียงกันนะอาวุธมวยนี่ถือว่าจะหลากหลายมากมายกว่าทางด้านของคู่ชกอยู่พอสมควรนะครับ ส่วนทางด้านกาแฟนวัฒนาคาลูกเจ้าแม่สายวารีก็อายุ 15 ปีอ่อนกว่า 7 ปีนะเพราะฉะนั้นใจพี่จะน้องได้นะครับนะกระดูกมวยเบอร์มวยกระดูกมวยนี่เป็นรองอยู่แล้วแหละนะแต่ว่าอาจจะอยู่ที่หัวใจด้วยนะครับนะก็167 เซนก็สูงกว่า 2 เซนจากพัทลุงกระดูกมวยก็ประมาณสัก70 ครั้งซ้อมอยู่ที่พัทลุงครับปล่อยๆก็56 กิโลกรัมเวทชกประจำก็116 ปอนด์ครับแต่ว่าเมื่อเช้าก็ทำน้ำหนักมาดีนะปี 67-68 ในชกไปแล้ว 6 ครั้งนะก็ชนะ 2 ครั้งล่าสุดเนี่ยครับนะเป็นการน็อก 1 ครั้งยกที่ 5 แล้วก็แพ้ 3 ครั้งเสมอ 1 ครั้งครับชกเวทีเมืองกรุงมา 12 ครั้งก็กระดูกมวยนี่ถือว่าน้อยกว่าในเวทีเมืองกรุงนะน็อกคู่ชก 5 ครั้งน็อกคู่ชก 1 ครั้งในยกที่ 5 แล้วก็ยังไม่เคยแพ้น็อกใครในเวทีเมืองกรุงไปก่อนวันนี้ผมก็เลยอ่านว่าทั้งคู่น่าจะสู้กันยา5ยกเพราะว่าทางด้านฝ่ายแดงก็เป็นมวยที่แพ้น็อกยากส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินไม่เคยแพ้น็อกไข่นะครับแต่ชกที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยแห่งนี้มาแล้ว 3 ครั้งก็ชนะ 2 และก็แพ้ 1 เช่นกันนะครับนั่นก็เป็นมวยขวารุได้ลอยทรงมวยฝีมือเข่าในรุกรับได้เก็บกันวุฒิของชกนี่ทำได้ดีมีท่านนอกปีทนายชกวงนอกเก่งกว่าวงในเล็กน้อยนะครับนะทรงมวยก็ดูว่าจะอ่อนแอนไปนิดนะโดนหนักแรงก็มีว่าบริวารแต่ว่าไม่ค่อยทิ้งตัวนะครับนะเป็นหัวใจธาตุมวยก็ถือว่าดีครับวันนี้ก็อยู่ที่ว่าใจพี่ใจน้องหรือไม่นะครับทั้งคู่นี่เมื่อขึ้นเวทีไปนี่ก็คงจะชกกันสนุกครับนะทางด้านฝ่ายแดงซึ่งเป็นรุ่นพี่22 อายุ 22 ปีก็คงจะไม่กลัวรุ่นน้องนะครับนะสู้กันไปสู้กันมาต้นๆก็คงจะคู่คี่สูสีแต่ว่าปลายๆผมก็ยังดูว่าทางด้านของเพชรธันวาน่าจะเบียดชนะไปได้ในยกท้ายๆนะครับนะเพราะว่าคู่นี้ผมอ่านว่า ชกกันครบยกนะครับฟันธงหลังชั่งยังชอบไปที่ด้านของเพชรธันวาอีเกิลมวยไทยนะครับให้อัตราสัดส่วนที่จะชนะนัดนี้ในอัตราสัดส่วนอยู่ที่ 65% นะครับ คู่ที่2ครับเป็นการพบกันระหว่างธนแดงเพชรน้ำตาลวีวินยิมพัฒนฝ่ายน้ำเงิน2แผ่นดินชอแก้ววิเศษครับมวยคู่นี้ทางด้านฝ่ายแดงก็มาชั่งได้129ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินฝ่ายแดงมาชั่งได้ 128.4 นะขาดไป 0.6 เลยส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินก็มาชั่งได้130ทางด้านฝ่ายแดงต่อให้1ปอนด์นะครับ ทางด้านของเพชรน้ำตาลในอายุ 20 ปี 175 เซนจากสุราษฎร์ธานีกระดูกมวยประมาณสัก 70 ไฟซ้อมอยู่ที่เกาะสมุยปล่อยๆก็ 62-63 กิโลกรัมเวทชกประจำก็ประมาณสัก 127 นะวันนี้ชกกลางวัน 129 ก็ถือว่าน้ำหนักขาดไป 0.6 เลยนะครับปี 67-68 ชกไป 5 ครั้งก็ชนะ 4 ครั้งฟอร์มกำลังสดกำลังแรงครับนะน็อก 2 ครั้งในยกที่ 3 4 ชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดได้ 17 ครั้งน็อกคู่ชก 4 ครั้งในยกที่ 2 3 4 และก็เคยแพ้น็อก 5 ครั้งในยกที่ 3 4 นะครับยังไม่เคยชกที่ช่อง 3 มาก่อนมาจากเพชรยินดีแล้วก็ไปพระลังใหม่นะครับตอนนี้ก็มาชกที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยก็เป็นมวยซ้ายร่างสูงยาวได้เปรียบนะครับทรงมวยก็ฝีมือเข่าในชกวงนอกวงในเก่งพอกันนะครับนอกคู่ขี้สุดสีแต่ว่าวงในผมดูว่าทางด้านของเพชรน้ำตาลมีลูกขวางในใส่ดันแทงในแรงลึกเลยนะครับนะก็อยู่ที่ว่าไม่เคยชกกลางวันไม่เคยชกเวทีนี้จะสภาพจะเป็นแบบไหนในช่วงท้ายๆนะครับแต่อ่านว่าต้นๆน่าจะออกนำได้ก่อนนะครับ ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงิน2แผ่นดินชอแก้ววิเศษก็อายุ 17 ปีน้อยกว่า 3 ปี 168 เซนก็ต่ำกว่าประมาณสัก 7 เซนจากพี่น้องลาวนะครับนะก็กระดูกมวยประมาณสัก 50 ครั้งซ้อมอยู่ที่ปทุมธานีครับปล่อยๆ63 เท่ากันเวทชกประจำก็ 128 ถึง 130 ปอนด์วันนี้ชกน้ำหนักตัวเองเลยนะครับ ปี 67 68 ชกไปทั้งหมดนี้ 7 ครั้งก็ชนะ 3 ครั้งนะเป็นการชนะคะแนนทั้ง 3 ครั้งแล้วก็แพ้ 4 ครั้งเป็นการแพ้น็อก 1 ครั้งในยกที่ 2 ชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดนี้ก็ 18 ครั้งก็ถือว่าใกล้เคียงกันเลยน็อกคู่ชกในเวทีเมืองกรุง 3 ครั้งเป็นการน็อกภายใน 3 ยกทั้ง 3 ครั้งเลยและก็เคยแพ้น็อก 1 ครั้งในยกที่ 2 ยังไม่เคยชกที่เวทีแห่งนี้เช่นกันนะครับ ก็เป็นมวยขวาขับรูปร่างนี่จะเสียเปรียบช่วงชกเห็นชัดทรงมวยฝีมือเข่าในครับลูกครับได้เก็บการวุฒิทำได้ดีมีทนอกปิดถนายชกวงในเก่งกว่าวงนอกนะทรงมวยก็แข็งแกร่งแข็งแรงตลอดเกมนะครับ สำหรับมวยคู่นี้ขึ้นเวทีไปในทางด้านฝ่ายแดงจะได้เปรียบร่างสูงยาวใหญ่กว่าชัดเจนทางมวยซ้ายทางด้านของเพชรน้ำตาลนะครับก็ดูว่าน่าจะเตะซ้ายต่อยซ้ายในวงนอกส่วนวงในนี่ก็มีขวางในซ้ายเดินแทงกระดูกมวยบมวย การผ่านมวยไทยนี่ผมดูว่าทางด้านฝ่ายแดงดีกว่านะครับแต่ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินก็รูปร่างเสียเปรียบนะฝีมือวงนอกก็ถือว่าพอกันนะครับแต่วงในนี่ผมดูว่าขึ้นคอทางด้านของเพชรน้ำตาลยากนะครับทางด้านของสองแผ่นดินจะชนะทางด้านของเพชรน้ำตาลได้ผมอ่านว่าน่าจะต้องวัดกันที่ปลายยก4แหละนะต้นๆนี่ผมดูว่าไม่น่าจะขึ้นคอทางด้านของเพชรน้ำตาลได้นะครับสำหรับทางด้านของเพชรน้ำตาลนี่ก็ฟอร์มกำลังสดกำลังแรงนะครับชนะ3นัดล่าสุดเป็นการน็อกถึง2ครั้งด้วยนะส่วนทางด้านของ2แผ่นดิน3ไฟล่าสุดก็ ชนะ 2 ครั้งแต่เป็นการแพ้น็อก1ครั้งในยกที่2นะครับแต่เพราะฉะนั้นฟอร์มของทางด้านเพชรน้ำตาลกำลังดีนะครับผมเชื่อว่าวันนี้สู้เต็มที่ยังไงก็ต้องออกนำก่อนนะครับฟันธงดังทั้งยังชอบไปที่ด้านของเพชรน้ำตาลวีวินยิมให้อัตราสัดส่วนที่จะชนะในนัดนี้ในอัตราสัดส่วนอยู่ที่ 55% นะครับคู่ที่3ครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของฝ่ายแดงยอดทองยอดเพชรผาไทยบำรุงสิทธิ์พัฒนาของฝ่ายน้ำเงินทวนทองสิงห์อาชาวินมวยคู่นี้ชกกันพิกัดน้ำหนัก129 ปอนด์ทั้งคู่มาน้ำหนักดีด้วยกันทั้งคู่ครับนะขึ้นชั่งทีเดียวก็129ทั้งคู่เลยนะครับ ทางด้านฝ่ายแดงเพชรผาไทยอายุ 19 ปี 170 เซนจากจังหวัดลำปางกระดูกมวย 5-60 ไฟปล่อยๆก็ 62 กิโลกรัมเวทชกประจำก็ 128 เวทชกกลางวัน 129 ก็มาน้ำหนักเป๊ะนะครับนะปี 67-68 ชกมาแล้ว8ครั้งก็ชนะ 6 ครั้งเป็นการน็อก 2 ครั้งและก็แพ้ 2 ครั้งเป็นการแพ้น็อก 1 ครั้งในยกที่ 2ชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดนี้ 20 ครั้งน็อกชก 8 ครั้งเป็นการน็อกในยกที่ 2 3 4 ก็แสดงว่าอาวุธมวยของทางด้านเพชรผาไทยนั้นหนักแรงนะครับนะก็น็อกเยอะนะครับมีสี่การชนะน็อกเยอะแล้วก็เคยแพ้น็อกให้ทั้งนั้นของชกในเวทีเมืองกรุง 3 ครั้งในยกที่ 2 ยกที่ 4 แล้วก็ยกที่ 5 นะครับนะก็ต้นๆผมดูว่ามีโอกาสลุ้นหล่นน็อกก่อนถ้าดูตามสถิติการแพ้น็อกชนะน็อกนะครับ เคยชกที่เวทีอย่างนี้มาแล้ว3ครั้งก็ชนะคะแนน2ครั้งและก็แพ้น็อก1ครั้งในยกที่2นะครับนะก็เป็นมวยซ้ายรูปร่างสูงยาวดูว่าจะได้เปรียบ หรือว่าจะได้เปรียบเล็กน้อยนะครับนะทรงมวยก็ฝีมือ เข่าในนะครับนะชกวงนอกเก่งกว่าวงในนะประเภทเดินเตะขาเจาะยางตัดฟันศอกลุ้นระดับตัดได้ก่อนวงในก็มีขวางหน้ายัดไส้เดินแทงนะก็มีทั้งนอกมีทั้งในแหละนะแต่ว่าความหนักแรงนี่ผมดูว่าทางด้านฝ่ายแดงก็คือเพชรผาไทยนั้นดีกว่านะครับแต่ว่ากระดูกมวยโบมาการผ่านมวยก็อาจจะเป็นรองเล็กน้อย ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินทวนทองสิงห์อาชาวินอายุ 26 ปีก็แก่กว่า 7 ปี 160 เซนต่ำกว่า 3 เซนจากสมุทรสาครแต่ว่าไปซ้อมอยู่ที่ประจวบนะปอเพชรไข่แก้วนะครับนะกระดูกมวยก็ประมาณสักเป็นร้อยนะซ้อมปอเพชรไข่แก้วเข้าไปปล่อยก็ 63.5 กิโลกรัมก็มากกว่านะครับปล่อยๆนี่จะมากกว่าประมาณสัก 1 กิโลครึ่งเลยนะ แต่ว่ารูปร่างนี่ผมดูว่าไม่ได้ใหญ่มากนะครับไม่ได้ใหญ่มากนะครับแล้วก็เนื้อตัวก็ดูว่าไม่เท่าไหร่นะยังไม่เท่าไหร่ครับนะเวทชกประจำก็128ปี 67 68ในชกไปแล้ว7ครั้งก็ชนะ4เป็นการน็อก1ครั้งในยกที่4แล้วก็แพ้3เป็นการแพ้น็อก1ครั้งในยกที่3ด้วยนะครับชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดนี้16ครั้งแหละน็อกชก3ครั้งในยกที่3 4นะครับแล้วก็เคยแพ้น็อก3ครั้งในยกที่3 4เช่นกันเคยชกที่เวทีอย่างนี้3ครั้งชนะ2แพ้1นะครับ ก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างเป็นรองทรงมวยก็ฝีมือเข่าในลูกเก็บกันวุฒทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งใน ชกวงในเก่งกว่าวงนอกนะครับนะก็ความหนักความแรงก็ดูว่าจะเป็นรองมัดศอกก็ดูว่าออกเป็นรองด้วยจังหวะนี้จะช้ากว่าด้วยนะครับถ้าชนะก็จะชนะด้วยเข่าในปลายๆนะครับนะต้นๆผมดูว่าเป็นรองทางด้านของเพชรผาไทยเขานะครับมวยคู่นี้ก็ไม่ต้องคิดมากครับนะขึ้นไปก็ใส่ด้านของเพชรผาไทยได้ก่อนนะลุ้นหล่นดับนับนกหรือว่ามีราคาออกนำ3 4 5 1ก่อนให้ได้ออกตัวก่อนนะครับนะถ้าจะแพ้ก็พลิกในยกท้ายๆนะครับ ฟันธงหลังชั่งยังชอบไปที่นั่นของเพชรผาไทยบำรุงศิษย์ให้อัตราสัดส่วนที่จะชนะในนัดนี้ ในอัตราสัดส่วนอยู่ที่ 65% นะครับ คู่ที่ 4 ครับซึ่งเป็นมวยมาเสริมแทนด้วยกันทั้งคู่นะครับนะก็เป็นการพบกันระหว่างทางด้านของเพชรวานอนบอลมหาชัยพัฒนกฝ่ายน้ำเงินผามออีแดงโชคอำนวยชัยนะครับมวยคู่นี้ก็ชกกันที่พิกัด น้ำหนัก 123 ปอนด์นะปล่อยๆกันมานะครับนะทางด้านฝ่ายแดงก็มาชั่ง 122.6 ขาดไปจุด4ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็มาชั่งได้ 122.8 ขาดไปจุด2นะครับสำหรับทางด้านของเพชรวานอนบอลมหาชัยเพชรวานอนบอลมหาชัยนี่ก็ถือว่าเก่ากึกทีเดียวนะครับนะอายุ 24 ปี 162 เซนจากสกลนครกระดูกมวยก็ชกมาเป็นร้อยก็ซ้อมอยู่ที่นครปฐมครับปล่อยๆก็ 58 กิโลกรัมเวทชกประจำก็ 125 นะครับ 126 เลยวันนี้ชก 100 วันนี้ชก 123 ก็ได้นะครับ ว่าช่วงหลังนี่ก็เป็นมวยแทนตลอด ปี 67-68 ในชกไป 7 ครั้งนะก็ชนะ 3 ครั้งเป็นการน็อก 1 ครั้งในยกที่ 3 แล้วก็แพ้ 4 ครั้งเป็นการแพ้น็อก 1 ครั้งในยกที่ 4 ชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดนี้ก็ 45 ครั้งน็อกคู่ชกทั้งหมด 10 ครั้งเป็นการน็อกภายใน 3 ยกมากที่สุด แล้วก็แพ้น็อก 9 ครั้งเป็นการแพ้น็อกในยกที่ 3 ยกที่ 4 นะครับก็คือประเภทว่า ทำเขาได้แต่ว่าโดดไม่ได้นะครับนะเพราะต้นๆออกนำก่อน แล้วก็ปลายๆก็พลิกแพ้ประจำครับสำหรับทางด้านของเพชรวานอนเคยชกที่เวทีอย่างนี้มาแล้ว 3 ครั้งนะก็ชนะคะแนน 2 ครั้งแล้วก็แพ้น็อก 1 ครั้งนะครับก็เป็นมวยซ้ายครับรูปร่างกำยำล่ำสันหนาตันทรงมวยก็ฝีมือบูบุญเข่าในครับลูกก็เก็บการวุฒิทำดีมีทักนอกไปที่ไหนเตะต่อยหนักแรงนะมาสอกก็ถือว่าออกอันตรายนะครับในช่วงพีคๆอะไรนี่ก็ถือว่านกคุณชกเป็นว่าเล่นเช่นกันนะครับแต่ช่วงนี้ก็สภาพร่างกายก็ดูว่าจะไม่เท่าไหร่วันนี้ก็เป็นมวยมาเสริมแทนแต่ว่ากระดูกมวยบนมวยการผ่านมวยนั้นเหนือกว่าเยอะนะครับ ส่วนทางด้านกำฝ่ายเงินผามออีแดงชอโชคอำนวยชัยอายุ 17 ปีก็อ่อนกว่า 7 ปีนะครับนะแต่ว่าสูงกว่าครับนะ169 เซนก็สูงกว่าประมาณสัก 7 เซนจากศรีสะเกษครับกระดูกมวยก็ประมาณสัก 40 ไฟนะซ้อมอยู่อุบลครับปล่อยๆใน 56 กิโลกรัมนะปล่อยๆน้อยกว่า 2 กิโลครับเวทชกประจำก็ประมาณสัก 123 ปอนด์ปี 67-68 ชกไปแล้ว 2 ครั้งก็ชนะน็อกทั้ง 2 ครั้งในยกที่ 3 ยกที่ 4 ยังไม่เคยชกที่เวทีนี้มาก่อนนะครับก็เป็นมวยซ้ายรูปร่างสูงยาวได้เปรียบทรงมวยก็ฝีมือเข่าในครับชกวงในเก่งกว่าวงนอกนะก็แข็งแกร่งแข็งแรงกระดูกมวยบนมวยการผ่านไปประลองแต่ว่าอาวุธมวยก็ถือว่าหนักแรงทุกลูกนะแต่ว่าเคยชกที่เวทีเมืองกรุงเพียงแค่ 2 ครั้งเท่านั้นนะครับผมก็เลยอ่านว่าแม้ว่าจะมาแทนยังไงในต้นๆทางด้านของเพชรวานอนน่าจะออกนำก่อนถ้าจะแพ้ก็แพ้หมดแรงเหมือนเดิมนะครับ ฟันธงหลังชั่งยังชอบไปที่ด้านของเพชรวานอนบอลมหาชัยให้อัตราสัดส่วนที่จะชนะในนัดนี้อยู่ที่ 55% นะครับ ก็ครบถ้วนกันทั้ง 4 คู่นะครับสำหรับการฟันธงหลังชั่งช่อง 3 นะก็คู่ที่ 1 นี่คู่ที่ 1 ก็เป็นมวยเด็ดคู่แรกสำคัญเสมอนะครับนะก็ให้ไปที่ด้านของเพชรธันวาอีเกิลมวยไทยนะครับนะแล้วก็ มวยเด็ดตัวเดียวเลือกเล่นวันนี้ของผมก็ยังชอบไปที่ทางด้านของเพชรผาไทยบำรุงศิษย์นะครับนะหรือว่า ขึ้นเวทีลุ้นเชียร์ได้ก่อนลุ้นระดับนับนกได้ก่อนนะครับถ้าจะแพ้ก็พลิกในยกท้ายๆนะครับนะท่านใดสนใจอยากฟังผมพากย์มวยในเวที พากย์เพียงอย่างเดียวไม่ลุ้นไม่เชียร์ไม่เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นนะครับราคาในต่อเนื่องทุกวินาทีบอกทุกรายละเอียดนะ กรรมการส่งใบคะแนนแบบไหนซิกส่งใครตัวบนชอบใครตัวบนชงใครนี่บอกหมดนะครับนะผมจะพากย์บอกหมดก็คือผมจะถือปฏิบัติว่าผมพากย์มวยในเวทีเหมือนกับสมาชิกอยู่ในเวทีด้วยกันนะครับนะเพราะฉะนั้นทุกอย่างในเวที ที่ผมพากย์ก็เหมือนกับว่าสมาชิกอยู่กับผมนั่นเองนะครับนะก็ 082 751 1988 082 751 1988 ชอบแบบไหนอย่างไรก็โทรไปสมัครกันได้เลยนะครับนะก็ขอทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ